ครับ วันนี้มารีวิวลำโพงบลูทูธนะครับ ตัวนี้จะเป็นลำโพงของ Aiwa Diviner Pro นะครับ ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ Gen สอง นะครับ ตัวนี้จะเป็น Gen สอง ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ เปิดปิด แล้วก็มีไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับ Volume Bass นะครับ แล้วก็ช่อง ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อะไรต่างๆ นานานะครับ ตัวนี้เขาจะแถมรีโมทมาให้ด้วยนะครับ รีโมทจะเป็นรีโมทกดเวลาเราเสียบ ยู เอส บี นะครับ ครับ เปิด power นะครับ เนี่ยครับ ไฟสถานะแบตเตอรี่ก็จะขึ้น
Welcome to Aiwa.
แจ้งเตือน เนี่ยครับ
Bluetooth mode. Bluetooth connected.
นะครับ เสียงเชื่อมต่อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมเปิด volume ของลำโพงสุดเลยนะครับ เบสก็สุดเลยนะครับ เสียงกลางก็สุดเลยนะครับ โอเค แล้วเราจะมาเพิ่มมาลดในโทรศัพท์เอานะครับผม
เยอะเลยและถ้าฉันใช้ตัวเลือกการเทรด
ครับ ครับ ก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ
เมื่อมวนใบจากสวนในป่าเขียวทองอูสาดนั่งแลนั่งทองหอมกลิ่นนุ่ม
เสียงในโทรศัพท์เปิดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวจะลองเพิ่มขึ้นไปดูเรื่อยๆนะครับ
ลืมมังวางนี้ คนดีเรียงราว ได้ข้าวคนงามไปเป็นดาวเศร้ามา
ผิดที่ฉันไม่รู้ว่าเธอมีเขาอยู่แล้ว เธอเก็บความลับนี้ไว้เพราะยังอยากมีฉันอยู่ เมื่อความเป็นจริงเปิดเผยทุกอย่างให้แทบ
ครับ ต่อไปมาลองฟังแบบแนวหมอลำกันดูนะครับ
บ่อยู่ สวยเสียจังได้ ความฝันของหนูเป็นบ่สู้คงแตกสลายขอเลยเด้อแรงใจเป็นส่วนหนึ่งให้เราไปเป็นบางแอ หากวิญญาณพ่อขพงสถิตอยู่หากวิญญาณคุณปู่พระวอพระตาพ่อเมืองอุบล ลูกสาวผู้เด้อจงมาช่วยนานดุล ใจแฟนทุกคนทราบ อุบลจิตรริยา เย้ เฮ้ยเฮ้ยเออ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  ขอบคุณค่ะ ลูกสาวลาจิชาริยามาแล้วเด้อทานลูกสาวลาจิชาริยามาแล้วเด้อทานเอาเสียงหวานกับบ้านกองป่าพระทายหมู่แฟนตัวเก่งแฟนนี่จำซื้อเลือกทางเอาเสียงหวานมาบอดแฟนแฟนตัวแดงจำหังยังค่อยสั่งผลงานลงกองแฟนค่อยซ้อมหน้าพี่พันผลจนมาหอดถูกบ้าน
ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็น คลิปวิดีโอประกอบการตัดสินใจ ของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่จะเลือกลำโพงบลูทูธดี ดีๆเสียงดีๆสักรุ่นนะครับผม ตัวนี้เลยครับผมบอกเลยไม่ผิดหวังนะครับ ห้าสิบห้า วัตต์ Aiwa Diviner Pro Gen สอง นะครับผม ผมได้ตัวนี้ผมได้มาในราคาแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม ราคาจริงๆตอนนี้นะวันที่ ยี่สิบ ตุลานะครับผม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ราคาตอนนี้ราคาจริงๆจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม
ลูกสาวลาจิชาริยามาแล้วเด้อทานลูกสาวลาจิชาริยามาแล้วเด้อทานเอาเสียงหวานกับบ้านกองป่าพระทายหมู่แฟนตัวเก่งแฟนนี่จำซื้อเลือกทางเอาเสียงหวานมาบอดแฟนแฟนตัวแดงจำหังยังค่อยสั่งผลงานลงกองแฟนค่อยซ้อมหน้าพี่พันผลจนมาหอดถูกบ้าน